อยากให้แต่ละท่านเนี่ย ช่วยสรุปให้ฟังนิดนึงว่า จริงๆแล้วเนี่ยจากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยอะไรคือ key priority ที่มันจะต้องมาก่อนแล้วก็ เป็นเรื่องที่ต้องเริ่มทำคือฟังมาทั้งหมดเนี่ยเราเห็นประเด็นแต่อาจจะอยากเห็นตัวจุดตั้งต้นก่อนเป็นเริ่มที่นี่ไปที่อันที่สองแล้วไปอันที่สามเนี่ย เดี๋ยวจะขอให้แต่ละท่านช่วยแรปนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะได้เห็นภาพว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเราจะไปถึงตรงนั้นยังไงนะคะก็อาจจะเป็นเริ่มที่คุณธีรพลก่อนนะคะ
ขอโทษที อยากจะเริ่มต้นด้วยการ อย่างที่ผมได้กล่าวในตอนแรกว่าเราต้องสร้างบล็อกเชนขึ้นมาหลายๆวงนะครับวงราชการ วง ในหน่วยราชการเองเนี่ยก็ต้องสร้างระบบของตัวเองเป็นระบบ vertical ว่าต่อนี้อันนี้คือ ความลับอันนี้คือไม่รับไอ้ส่วนที่ไม่รับเนี่ยเราจะต้องใส่ในกระบะที่ ไปให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ในระดับที่เป็น horizontal นะครับ พอข้อมูลของแต่ละหน่วยงานราชการเนี่ย ทำ vertical ให้ถูกต้องเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็มาเชื่อมในระบบ horizontal ในของแต่ละหน่วยงานนะครับแล้วก็เปิดให้ประชาชนเข้าถึงได้เนี่ยข้อมูลมันก็จะโปร่งใสข้อมูลก็จะไหลเวียนนะครับทีนี้ สมมุติว่าเรามองสเกลที่มาเล็กลงมาหน่อย อย่างเช่นเป็นระบบ หมู่บ้านในระดับอำเภอสมมุตินะครับเราต้องการให้อำเภอนี้เป็น Smart City ผู้บริหารก็ทำอย่างที่พี่ผมว่ามานะครับเสร็จแล้ว เราก็เอา Internet of Things ต่างๆไปเชื่อมต่อ กับจุดต่างๆ ที่ประชาชนชุมชนนั้นเขาอยากจะให้มีอย่างเช่น อำเภอนี้ มี ของเสียเยอะนะครับ ก็สร้างระบบกำจัดของเสียตั้งแต่ในบ้านเลยว่า ถ้าใครปล่อย สารพิษออกมานี่ก็จะมีเซ็นเซอร์จับเลยว่า สารพิษ คุณปล่อยสารพิษออกมาหรือว่าทิ้งถังขยะ ที่ มันเต็มแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาว่าถึงเวลา ที่ จะต้องมาจัดการขยะนะครับ แล้วนี่พูดกันถึงในบ้านน้ำไฟนะครับต้องมีระบบ Internet of Things ไปจับว่า บริหารจัดการ การใช้พลังงานนะครับน้ำรั่วจะต้องรู้นะครับ นี่ผมไม่ได้พูดอะไรที่ล้ำสมัยเลยปัจจุบันนี้เครื่องปั๊มน้ำในประเทศไทยก็มีขายแล้วนะครับที่บอกว่า ท่อน้ำในบ้านคุณรั่วครับ การใช้ไฟก็ต้องมาคำนวณว่าช่วงนี้คนใช้ไฟมากคนช่วงนี้คนใช้ไฟน้อย แล้วก็ เดี๋ยวจะมีพูดเรื่อง Big Data ต่อว่าเอามา บริหารจัดการข้อมูลนะครับ พอออกจากนอกบ้านก็ สมมุติว่า ชุมชนอยากให้มี car sharing นะครับแทนที่จะไปยืนริมถนนแล้วก็คอยโบก ก็ โบกมานี่ คนจอดมั่งไม่จอดมั่งเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่า คนที่มาโบกเนี่ยเป็นใครยังไงโจรหรือเปล่านะครับคนที่มาโบกรถก็ไม่รู้ว่าคนขับรถเป็นโจรหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเผื่อมันมีแพลตฟอร์ม ที่บอกว่า ผม ชื่อนี้ อาชีพนี้ผมไปโพสต์ในแพลตฟอร์ม Car Sharing นะครับว่าผมต้องการเดินทางไปนี่วันนี้วันแรกนี้แล้วก็มีคนขับรถ ที่เขาจะไปทางเดียวกับผมเขาก็สามารถบอกได้ว่า เขาต้องการรับคนที่อาชีพนี้ไม่ต้องการรับคนอาชีพนี้อายุเท่านี้อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการ match ที่ ขจัดความกังวลไปได้ เยอะนะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็ ซึ่งเรื่องพวกนี้ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในระบบ มันก็จะเกิด Big Data ขึ้นมาที่ สามารถมาบริหารจัดการอะไรได้เยอะอย่างปัจจุบันเนี่ย ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในแอปเป๋าตัง ผมคิดว่า กว่าครึ่ง ประเทศนะครับที่รัฐบาลมีข้อมูลนะครับว่าคนนี้ทำอาชีพนี้มี การ spending power ขนาดนี้ เขาชอบไปที่นี่เขาไปใช้จ่ายที่นี่ การที่ทำเอาข้อมูลพวกนี้ มาบริหารจัดการนะครับ มันจะมีพลังมากที่เอาไปใช้ประโยชน์ในอนาคต ได้ถ้าอย่างที่อาจารย์ดร.ณภัทรพูดว่า Cambridge Analytica นะครับ ผมคิดว่าสมัยนั้นเนี่ย Cambridge Analytica สมัยทรัมป์เนี่ยยังไม่มีข้อมูลมากเท่ากับรัฐบาล ไทยที่เก็บข้อมูลในช่วงนี้ถ้าเอาข้อมูลพวกนี้มาบริหารจัดการเนี่ยมันจะมีพลังมากเอาแค่ว่า ต่อไปจะไปยิงโฆษณา ชักชวนไปเลือกตั้งพรรคนั้นพรรคนี้ยังไงนี่ ก็สบายละ ใครได้ข้อมูลนี้ไปนะครับนี่คือการเชื่อมโยงของข้อมูลต่างๆที่จะเอามาบริหารจัดการขึ้นอยู่กับว่า หน่วยราชการหรือว่าชุมชนนั้นๆเนี่ยต้องการเอาข้อมูลเอาไปทำอะไรบ้าง
ถ้าจากที่ฟังก็ เดี๋ยวไปต่อที่คุณภัทรนะคะเพราะว่าพอดีเชื่อมโยงกับด้านทางด้านฝั่งเทคโนโลยีคุณภัทรมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
ครับได้ครับผมคงสั้นๆนะครับก็คิดว่าที่สำคัญแล้วเป็น เหมือนกับ priority มากๆเลยนะก็คือเรื่อง ความชัดเจน ก็ เพราะว่าเทคโนโลยีหลายครั้งเนี่ยที่ทำเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราไม่ทำนะเราทำเยอะมากแล้ว หลายครั้งมันไม่ได้ถูกเอาไปใช้หรือมันไม่ work แล้วจุดหนึ่งคือว่าเรา สาเหตุหนึ่งคือเราไม่เคลียร์ว่าเราทำมันไปทำไม เราคือผมเลยคิดว่าความชัดเจนเนี่ยสำคัญที่สุดเลยว่า เราจะทำ Smart City ไปทำไม นะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อนข้างตามมาเนาะความชัดเจนในที่นี้หมายความว่าหนึ่งคือชัดเจนเรื่องเป้าหมาย เราต้องวัดผลว่า ตอนนี้ปัญหาที่เราแคร์คืออะไร นะครับเช่น จำนวนผู้เสียชีวิตโลกนี้ปริมาณฝุ่น การใช้พลังงานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปวัดมัน นะครับคือถ้าตรงนี้มันชัดถึงขั้นวัดได้เนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีนะครับหลังจากนั้นเราก็มาดูว่าความชัดเจนว่าแล้วหน้าที่ของคนที่จะต้องทำทั้งหมดเนี่ยมันมีใครบ้าง ต้องเกี่ยวโยงกับใครนะครับแรกๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะมันจะเกี่ยวกับหลายคนเหลือเกินนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยพอมันมากางเนี่ยเราก็จะเห็นสภาพจริงว่า มันเยอะขนาดนี้เลยนะแล้วถ้าจะหนึ่งคือจะทำหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันจะไม่ work แน่ๆด้วยลักษณะแบบนี้เราไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้มันอาจจะมี โจทย์อื่นๆที่ง่ายกว่านั้นในการทำนะครับ ถัดมาคือความชัดเจนของความเป็นเจ้าของของกิจกรรมที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็ข้อมูลที่มันจะเกิด อันนี้ผมว่าน่าจะต้องการความช่วยเหลือเชิงกฎหมายค่อนข้างเยอะว่า ตกลงแล้วเวลา Data มันถูก generate ขึ้นมามันเป็นของใคร จริงผมขนาดในโลกการค้า commercial business เนี่ยก็ยังงงนะฮะว่า ถ้าคนเราเป็นคน generate มันขึ้นมาแล้วในสัญญาบอกว่าอีกคนหนึ่งจะได้เนี่ยมันสุดท้ายมันของใครคือ มันยังเกิดความไม่ค่อยชัดเจน ซึ่งพอมันไม่ชัดอย่างนี้มันมีความเสี่ยงใช่ไหมฮะ ก็ตรงนี้ครับที่เป็น priority จากนั้นเนี่ยอันที่สองคือ ผมอยากแนะนำให้เริ่มอะไรที่ง่ายหน่อยก่อน แทนที่จะเริ่มอะไรที่ ดูแล้วแบบยากมากเลยคือเพราะว่า หลายๆครั้งการ implement technology solution ใช่ไหมฮะมันไม่ได้สนใจว่ามันมีคนเก่งที่สุดในทีมเป็นใครหรือหน่วยงานที่แข็งแรงที่สุดเป็นใคร แต่มันจะวัดความสำเร็จเนี่ยจากหน่วยงานหรือข้อต่อที่อ่อนแอที่สุด คือมันเป็นฟังก์ชันที่วัดที่ minimum เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าไปหาอะไรที่มันจับต้องได้ง่ายที่สุดเราเริ่มตรงนั้นก่อน แล้วพิสูจน์ว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้นะครับไอเดียหนึ่งที่ผมว่าทำได้ทันทีเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่อินส่วนตัวคือเรื่องอุบัติเหตุทางถนนที่คนเสียชีวิต 200,000 กว่าคน มา 10 ปีนะฮะ solution ที่ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับเอาจุดเสี่ยงทั้งหมดมานั่งพลอตแล้วก็บอกทางตำบลหรือเมืองเนี่ยว่าไม่ไหวแล้วแหละ3จุดเนี้ยช่วยส่งใครไปสักทีคือถ้าเกิดตรงเนี้ยเรายังมีเราตัวเลขมันลดอ่ะผมว่าอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก แล้วถึงจะมาค่อยมาตั้งกล้องวงจรปิดก็ยังได้นะครับคือมันไม่จำเป็นต้องเริ่ม ค่ามาตรฐานทุกครั้งแบบนั้นนะฮะ ส่วนประเด็นสุดท้ายครับ priority คือคน หลายๆครั้งความสำเร็จของการใช้เทคโนโลยีมันไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีขนาดนั้นด้วยมันอยู่ที่คนมากทั้งคนสร้างแล้วก็คนใช้มัน นะครับ คนสร้างเนี่ยเราประเทศเรายังขาดเยอะมากขาดแบบ ผมว่า ต้องมีการ import มาเพิ่มหรือพัฒนาจากภายในนะครับแล้วก็ในมุมผู้ใช้งานเองเนี่ยผมคิดว่าก็ ต้องใช้งานอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่า จริงๆเราเป็นพลเมืองเนี่ยเราก็ต้องใช้งานเทคโนโลยีอยู่แล้วแหละถ้าอยู่ใน Smart City แต่ว่าอยากให้เขารู้เหมือนกันว่าเวลาเขาใช้เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็สุดท้ายสุดอยากฝากไว้ว่า คือตรงนี้มันสำคัญเรื่อง mindset ของภาครัฐว่าเขามองเราเป็นใคร มองพลเมืองเป็นอะไรนะครับเพราะว่า คือถ้ามองในลักษณะเป็นลูกค้าเนี่ยเขาจะต้องแคร์เรื่อง privacy ของเราว่าเขากำลัง รุกรานสิทธิของลูกค้าหรือเปล่าใช่ไหมครับ ถ้าตรงนี้เขาสามารถ respect ประชาชนได้ว่าเนี่ยมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของพวกเรานะ เขาจะต้องทนุถนอมมันเขาต้องทำอะไรเนี่ยผมว่าอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากครับแล้วก็ประชาชนก็จะเหนื่อยน้อยลงเยอะเลยครับครับ
จริงๆมันก็คงมีหลายประเด็นที่จะพูดได้นะคะ แต่ถ้าให้เลือกว่าอะไรที่น่าจะสำคัญในเรื่องนี้เรื่องจริงอาจจะไม่ใช่เรื่อง Smart City อย่างเดียวแต่คงสำคัญสำหรับ เวลาเราคิดเรื่อง development เรื่องการพัฒนา นโยบายสาธารณะแทบจะทุกเรื่องเลยก็คือว่าเราจำเป็นต้องขยับ legal culture หรือวัฒนธรรมทางกฎหมายของคนไทยกันบ้างแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่หลาย ๆ ท่านพูดไปว่าวัฒนธรรมทางกฎหมายของไทยเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของความกลัวเป็น fear culture อะเนาะ <laughs> คือจริงๆ ถ้าไปแบบสายสังคมวิทยาเขามีคำอธิบายเยอะเนอะว่าแต่ละประเทศแต่ละสังคมอ่ะมันมี culture ไม่เหมือนกัน อย่างบางที่ก็จะเป็น shame culture คือกลัว คือกลัวความอายกลัวที่จะแบบว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ของเราเนี่ยจะเป็น fear คือถูกกลัวการถูกลงโทษกลัวว่าทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะโดนแทงข้างหลังเดี๋ยวจะโดนเตะตัดขา <laughs> หรือจะโดนเล่นงานในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยคือมันมี sense ของความกลัวแบบนี้อยู่ทุกที่แล้วคือถามว่าไอ้ sense ของความกลัวพวกนี้มันมาจากไหนคิดว่าคงตอบได้หลายอย่างนะคะแต่คิดว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยอย่างแรกก็คือว่าการ เขาเรียกอะไร การเขียนตัวเนื้อหากฎหมายหรือว่าแนวปฏิบัติที่มันไม่ชัดอะค่ะมาแค่หลักการเฉยๆแล้วตัววิธีคิดอะไรเงี้ยตัวเนื้อหามัน ambiguous แล้วมันเปิดช่องให้ใช้ดุลพินิจของคนที่จะหมายถึงว่าคนที่ถือดาบเนี่ยค่ะเปิดช่องให้คนที่ถือดาบเนี่ยใช้ดุลพินิจได้เยอะพอเขาใช้ดุลและคือดุลพินิจในที่นี้คือเป็นดุลพินิจประเภทที่คาดเดาไม่ได้นะคะเป็นดุลพินิจประเภทที่เขาชอบใครเขาก็จะ favor คนนั้นได้เขาไม่ชอบใครเขาก็สามารถแทงคนนั้นได้อันนี้เวลาเราพูดถึงดุลพินิจเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนกันว่าเราหมายถึงดุลพินิจที่มีหลักการให้ใช้มี criteria เพื่อให้มันยืดหยุ่นอันนี้คือดุลพินิจที่เป็นที่ดีที่เหมาะสมสำหรับการ ทำให้กฎหมายเนี่ยadaptive หรือ flexible ใช่ไหมคะแต่มันจะมีดุลพินิจประเภทที่เป็น corruptive discretion ก็คือเป็นดุลพินิจที่ตามอำเภอใจหรือ arbitrary discretion ของตัวเจ้าของ คนบังคับใช้กฎหมายอะค่ะดังนั้น legal culture ของเราอะมันควรจะทำให้ หลักการในการทำงานเนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ยืดหยุ่นแต่ว่ามีหลักการให้จับให้มันชัดซึ่งถามว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงคือเราก็ต้องกลับไปถามว่าเรามีกฎหมายไปทำไมเราอยากได้อะไรคือจริงๆอย่างที่คุณณภัทรบอกเลยว่ามันต้องชัดนะว่าเราอยากได้อะไรเราอยากให้ชีวิตคนมันเป็นอยู่ดีขึ้นอยากให้ข้อมูลมันเปิดเผยให้ประชาชนเข้าถึงตรงนี้ได้อยากให้เมืองมันเชื่อมต่อกันอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหมคะในขณะเดียวกันมี value อื่นๆไหมที่เราต้องปกป้องเช่นข้อprivacy ของประชาชนเช่นการที่คนจะไม่ถูกเลือกปฏิบัติอะไรพวกนี้อะไรคือ value สำคัญจับให้ชัดให้ได้และถ้าตรงนี้ไอ้ value พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มา dictate เนาะว่า criteria หรือหลักการในการตัดสินใจหรือการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่รัฐอ่ะมันคืออะไรคือรู้สึกว่าเมืองไทยตอนนี้มันกลับหัวกลับหางไปหมดเลยอะค่ะมันเป็นเซนส์ของการที่มีกฎหมายทุกคนอ่านตามตัวบทกฎหมายใช้ discretion ในแบบที่ฉันจะไม่โดนเล่นงานพอเอาใจเจ้านายตัวเองพออะไรเงี้ยคือมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนั่น คือในส่วนของ operation นะคะและในส่วนของการออกแบบกฎหมายอะไรพวกนี้มันก็ควรจะเป็นการออกแบบที่ทำให้มันเกิด efficiency เกิดประสิทธิผล โดยที่ไม่ได้ไปแน่นอนว่าหลายๆกฎหมายเนี่ยที่มัน put burden เปิด liability เยอะๆเนี่ยโดยความเชื่อสมัยโบราณที่เราคิดว่าถ้าขู่ลงโทษให้มันหนักๆแล้วคนมันจะกลัวและไม่กล้าทำผิดเนี่ยค่ะ ก็มีงานวิจัยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นที่ proof แล้วว่าความกลัวไม่ได้ทำให้คนอยู่ในร่องในรอยขนาดนั้น คือเราควรจะคนจะเข้าใจได้แล้วค่ะว่าตีเด็กไม่ได้ทำให้เด็กเก่งขึ้น <laughs> ไม่ได้ทำให้เด็กฉลาดขึ้น analogy เดียวกัน อย่างจริงๆตัวอย่างใกล้ตัวมากๆที่ทุกคนก็น่าจะทราบดีว่าทำไมกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทั้งๆที่เป็นกฎหมายที่ดีมากๆเนี่ย ถูกต่อต้านจากหลายๆคนมากขนาดนี้ก็เพราะว่ามันมีโทษอาญาอยู่ในนั้น ซึ่งนักกฎหมายนักวิชาการเตือนกันจนปากเปียกปากแฉะต้องใช้คำนี้นะคะว่าอย่าใส่โทษอาญาเข้าไปในกฎหมายที่เราต้องการจะเอามาสนับสนุนกิจกรรมของเอกชน คือใส่เข้าไปแล้วเนี่ยคนก็กลัวพอคนกลัวแล้วคราวนี้ไม่สนใจเรื่องอื่นเลยสนใจแค่โทษอาญาจำคุก5 ปี ไม่สนใจเรื่องอื่นแล้วใช่ไหมคะอันนี้คือ sense ของราชการที่ต้องเข้าใจ behavior ต้องเข้าใจ คนที่เราจะเอาไปเอากฎหมายไปบังคับใช้ ซึ่งในแง่นี้ถามว่ามันต้องเปลี่ยน mindset อะไรก็คือว่า มันต้องเปลี่ยน mindset ว่ากฎหมายที่มีประสิทธิผลเนี่ยไม่ใช่กฎหมายที่บังคับใช้ได้100%มันไม่มีกฎหมายแบบนั้นในโลกถูกไหมคะในสภาพความเป็นจริง มันมีอยู่แค่ในนิทานเท่านั้น กฎหมายที่มีประสิทธิผลคือบังคับใช้ได้เพียงพอคือ adequate adequate หมายความว่าอะไร adequate คือ percentage คุณไปดูเลยว่ามันมีโอกาสที่จะบังคับใช้แล้วคนผิดกฎหมายมันน้อย คนที่อยากจะทำผิดตรงนี้มันน้อยหรือการทำผิดอ่ะมันยาก มันแบบ burdensome มากๆ มีต้องเป็นคนที่แบบเอ้ยฉันตั้งอกตั้งใจว่าจะมาทำผิดกฎหมายเท่านั้นอ่ะถึงจะทำผิดกฎหมายนึกออกใช่ไหมคะคือก็ทำให้มันง่าย อย่าไปคิดว่ากฎหมายที่ดีจะต้องเป็นกฎหมายที่แบบทำได้100%อันนี้คือสิ่งที่มันฟังดูเหมือนง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราคุยกับคนบังคับใช้กฎหมายหรือคนเรียนกฎหมายหลาย ๆ คนเนี่ย อันนี้มันคือ mindset ที่มันไม่หลุดสักทีเนาะก็คือในแง่นี้แล้วเนี่ย อันนี้คือประเด็นแรกของตัววิธีการคิดเรื่องกฎหมาย อย่างที่สองคือคนมองนโยบายในเรื่อง Smart City หรือแม้แต่กระทั่งเรื่อง Digital Transformation ใดๆก็ตามเนี่ยค่ะ น่าจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร เราพูดถึง Open Government Open Data แล้วใช่ไหมคะ อยากให้ Open อีกอย่างคือเป็น Open Minded เข้าใจว่า solution มันมาได้หลายทาง solution ไม่จำเป็นต้องมาจากภาครัฐอย่างเดียว solution ไม่ได้มันเป็นต้องมาจากกฎหมายอย่างเดียว มาจากเทคโนโลยีก็ได้ แต่ว่าเทคโนโลยีก็จะไม่ใช่ทั้งหมดถูกไหมคะ มาจาก civic participation ก็ได้ อย่างเรื่องจิตอาสา .care เมื่อกี้คืออันนี้คือตัวอย่างที่ดีมากเลยที่บอกว่า เอานี่ไง คือถ้าคุณเปิดให้เอกชนทำงาน เปิดให้อาสาสมัครทำงานเนี่ยเขาทำโอเคแน่นอนละเราก็มีดีเบตได้นะว่าถ้าระบบทุกอย่างมันดีเนี่ย คนพวกนี้ก็ไม่ต้องมาเหนื่อย คุณณภัทรก็ไม่ต้องแบบว่ามานั่งเศร้าโทรหาคนที่เขาติดแล้วช่วยเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คงไม่ต้องมีอะไรแบบนี้ แต่ว่านี่คือการเปิด possibility ว่ามันมีโอกาสที่จะ solution มันมาได้จากหลายทาง แล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นในข้อมูลเนาะว่ามันต้องมีการ research มันยังมีเรื่องอีกเยอะแยะที่เราไม่รู้เพราะเรากำลังพูดถึงเทคโนโลยีอยู่ใช่ไหมคะมันยังมีเรื่องเยอะแยะที่ไม่รู้และต้องการการวิเคราะห์วิจัย ดังนั้นเราจำเป็นต้องส่งเสริมให้คนเอาข้อมูลไปใช้งานเอาไป พัฒนาแล้วเสร็จแล้วตัดสินใจ based on data เนาะซึ่งตรงเนี้ยมันต้องใจกว้างมากๆค่ะต้องเปิดให้คนทำงานได้แต่มันก็จะย้อนกลับไปเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าข้าราชการเอาแต่กลัวว่าเปิดเข้าไปแล้วเปิดออกไปแล้วข้อมูลผิดคนเอาไปใช้เกิดผลแย่แล้วเดี๋ยวฉันจะโดนด่าอะไรเงี้ยคือถ้ามันติดล็อกกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะ ไม่ไปสักทีเนาะแล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยก็เลยคิดว่าตัว solution พวกนี้มันต้อง ไม่คิดในเชิง one size fits all ก็คือว่ามันจะต้องไม่มี solution เดียวสำหรับทุกเรื่องอย่างย้อนกลับไปเรื่องที่คุณณภัทรพูดเลยว่าเมืองมัน diverse มากดังนั้นมันก็ต้อง เอาไป match กับ local needs เอาไป match กับ wisdom ของ local ด้วยซ้ำเมื่อกี้พอฟังเรื่องโค้งอันตรายอะไรเงี้ยใช่ไหมคะที่สามารถเอา data มาจับ pattern ตรงนี้แล้วเจาะเข้าไปใช้ทรัพยากรเจาะเข้าไป ดูแลในแต่ละอันได้เนี่ยส่วนตัวยังคิดเลยว่าจริงๆสิ่งที่ควรทำเมื่อรู้ว่า pattern อยู่ตรงไหนก่อนที่จะเอากล้องไปติดเนี่ยคือเอาผ้าสามสีไปผูกตรงแถวๆนั้นหรือไปตั้งศาลอะไรสักอย่างแถวๆนั้นเพราะว่านี่คือวิธีคิดของคนไทยเลยที่ถ้าเห็นผ้าสามสีเห็นศาลตั้งอยู่แถวนั้นฉันจะชะลอความเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือก็ทำให้มันเหมาะกับ nature ของคนของพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ทีนี้ก็อาจจะขอยกตัวอย่างอีกนิดเดียวเรื่องของว่า แล้ว law กับ tech มันจะประสานกันยังไงในการแก้ปัญหาอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราได้ยินกันเยอะเรื่องว่า AI มันอาจจะมี bias มีอคติต่อคนที่ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะว่าAI ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัทตะวันตกก็คือ detect หน้าคนเอเชียเป็นหน้าลิงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่มีฐานข้อมูลคนเอเชียมากพอหรืออะไรพวกนี้หรือว่า AI bias เนี่ยก็ทำให้ คะแนนผู้สมัครที่เป็นคนชื่อเป็นคนขาวมากกว่าคนที่เป็นคนชาติพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะได้ยินข่าวอะไรแบบนี้ดังนั้น วิธีการที่คนที่เป็นแบบ developer community หรือแม้กระทั่งนักกฎหมายที่เข้าไปทำงานเรื่องพวกนี้เขาพยายามจะแก้ไขก็คือว่าโอเคเราเอาหลักการทางกฎหมายเนี่ยพยายามจะมา embed เข้าไปในระบบของ AI ใช่ไหมคะก็คือทำให้นักเทคโนโลยีเวลาเขาพัฒนาโดยคำนึงถึง value เหล่านี้ว่าเราไม่ได้พัฒนาเทคโนโลยีให้มันมี efficiency อย่างเดียวแต่เราต้องการพัฒนาให้มันสอดคล้องกับคุณค่าที่สังคมต้องการจะยึดถือด้วยอะไรเงี้ยก็คือเป็นการทำงานร่วมกันซึ่งตอนนี้ใน EU ทั้ง EU และอเมริกาก็คือมีโปรเจกต์ที่นักกฎหมายกับนักเทคโนโลยีทำงานร่วมกันเยอะมากๆอันนั้นอันหนึ่งอันที่สองก็คือเรารู้ว่ามันไม่สามารถที่จะให้คำตอบในวันนี้ระบบมันยังไม่สมบูรณ์การ embed law เข้าไปในโค้ดเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ดังนั้นระหว่างนี้เราทำอะไรได้ก็คือว่าเราทำให้มันเกิด human intervention ได้ก็คือเราไม่ได้เชื่อหมดใจกับเทคโนโลยีคือไม่ได้หมายความว่าไม่ใช้แต่ว่าเราใช้ได้แต่ว่าเราก็เปิดให้มันมีการทักท้วงเปิดให้มันมีการตรวจสอบโดยคนหรือเจ้าตัวเราอาจจะเรียกอย่างที่เขาชอบเรียกกันว่าเป็น right to human intervention อย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็เป็นไปได้เป็นแนวทางหนึ่งหรือ อีกถ้าเป็นอีกตัวอย่างก็คือเรื่อง facial recognition เนี่ยในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจของคน หรือความสัมพันธ์ระหว่างคนในเมืองนั้น ๆ ต่อผู้บังคับใช้กฎหมายอะค่ะอย่างในอเมริกาเนี่ยในพื้นที่ของแคลิฟอร์เนียที่ค่อนข้างมีความไม่ไว้วางใจสูงระหว่างประชาชนกับผู้บังคับใช้กฎหมาย คือเราก็จะเห็นข่าวดูหนังฮอลลีวูดก็จะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคนเนี่ยมีความแบบระแวงการใช้อำนาจรัฐเยอะมาก โดยเฉพาะการใช้อำนาจรัฐต่อคนผิวสีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาก็กลัวว่าไอ้ตัว facial recognition จะยิ่ง มาซ้ำเติม bias อคติที่มีอยู่เดิม เขาก็เลยพยายามจะรวมตัวกันเพื่อต่อรองว่าถ้างั้นคือรัฐอย่าเพิ่งใช้ ในระยะเวลาช่วงระยะเวลานี้เดี๋ยวอีก 5 ปี 10 ปีเราเข้าใจเทคโนโลยีมากขึ้น เราเข้าใจ possibility ของเทคโนโลยีมากขึ้น ค่อยกลับมาแก้กฎหมายก็ได้ แต่ณตอนนี้ไม่ให้รัฐใช้ ไม่ให้บริษัทเทคโนโลยีพวกนี้แชร์ข้อมูลไปที่รัฐ ก็คือเท่ากับว่าเทคโนโลยีก็ยังพัฒนาไปโดยบริษัทเอกชนเนาะแต่โอเคมันเป็นแคลิฟอร์เนียนะมันก็เลยทำได้ <laughs> ในขณะเดียวกันแต่ก็คือไม่แชร์ให้รัฐไม่ให้รัฐใช้รัฐก็ไปใช้วิธีอื่นในการที่จะตรวจสอบอาชญากรรมอะไรของคุณไป หรือใช้เทคโนโลยีอื่นๆได้ แต่ไม่ให้ใช้ facial recognition อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับตัว local needs เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ consensus คุณไม่ได้ความเชื่อใจของคนซะแล้วอะต่อให้ city มัน smart นะ มันก็เป็น city ที่คนไม่ได้อยากอยู่ คนไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของเมืองอยู่ดี
คุณปัญญาครับ ถ้าถามผมว่าอยากจะให้แก้พูดถึงกฎหมายอยากจะให้แก้อะไร มากที่สุดผมอยากจะให้แก้พรบการบริหารงานและการให้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัลนะครับซึ่งพรบเนี่ย พยายามสร้างให้ หน่วยงาน รัฐบาลดิจิทัลเนี่ย เป็นศูนย์กลางในการเก็บข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับราชการไว้อยู่ที่เดียวกัน นะครับ ฟังดูแล้วเนี่ย ดูเผินๆมันก็ดีมันก็หาง่าย นะครับ อยู่ที่ที่เดียวแต่ว่าทางปฏิบัติที่เกิดขึ้นคือว่าตอนนี้ถ้าเข้าไปดู เว็บไซต์ของหน่วยราชการนั้นนะครับ มันมีข้อมูลที่2 ปีแล้วนะครับข้อมูลที่กระพุ้งกระแพร่งมากนะครับ ถ้า เปรียบจะให้เปรียบเทียบกับหน่วยราชการอื่นนะครับที่เขาพยายามทำ แบบนี้เหมือนกันก็คือสำนักงานประกันภัยนะครับซึ่งไป ไม่ได้เขาพยายามสร้าง ฐานข้อมูลประเภทอย่างนี้ ซึ่งมีการสร้างฐานข้อมูลที่ ใหญ่มากนะครับไม่ได้เกี่ยวกับประกันภัยอย่างเดียวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพยายามเก็บรวบรวมได้กฎหมายต่างๆระเบียบต่างๆของกรมนั้นกระทรวงนี้ มาอยู่ที่สำนักงานประกันภัยแต่ว่าเมื่อมาเทียบกับหน่วยราชการที่ต้องดูแลตามพรบนี้เนี่ย ผมคิดว่า หน่วยราชการที่ดูแลพรบนี้มีข้อมูลที่พยายามจะทำให้เป็นศูนย์กลางเนี่ยกระพ้องกระแพร่งที่สุดนะครับไอ้ความกระพ้องกระแพร่งเนี่ย ผมว่า มันเป็นอันตรายมากกับคนที่เชื่อว่าตรงนี้คือศูนย์กลางของข้อมูล เพราะว่าการที่เข้ามาตรวจ ที่ศูนย์กลางข้อมูลแล้ว ปรากฏว่ามันไม่มี คำว่าไม่มีนี่มันหมายความว่าอะไร ในประเทศนี้ไม่มีกฎหมายเรื่องนี้ใช่ไหม หรือว่ามันมีอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่ศูนย์กลางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ในทาง ปฏิบัติ ผมไม่คิดว่ามีใครที่จะเก็บข้อมูล มาไว้ที่ที่เดียว แล้วไม่ผมไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะทำด้วยซ้ำ นะครับ เพราะว่าที่หนึ่งมันอันตราย ถ้าถูก หน่วยราชการก็เป็นองค์กรที่ ผมคิดว่ามีระบบป้องกันที่อ่อนด้อยที่สุดนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเอกชนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากระบบการจัดซื้อจัดจ้างอะไรก็แล้ว แต่ที่จะต้องทำล่วงหน้ากี่ ล่วงหน้าซึ่ง แฮกเกอร์เขาไม่รอ ปีหน้าก่อน ให้มีระบบป้องกันดีๆ แล้วค่อยมาแฮกเขาแฮกอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งถ้าเผื่อไปรอว่าระบบ Security ต้องของบปีหน้าแล้วค่อยมาอัปเดตเนี่ยไม่มีทางทันจริงนะครับ สิ่งที่ ไม่ควรจะทำอย่างยิ่งคือเก็บ ข้อมูลไว้ในที่เดียวกัน นะครับ ประเทศเอสโตเนีย ที่มี ระบบ ดิจิทัลระบบป้องกันที่ดีที่สุด เขายังต้องมีbackup นะครับ เขาทำ mirror site ไม่ใช่เก็บไว้ในประเทศตัวเอง เขาไปฝากที่สถานทูตของตัวเองในประเทศอื่น นะครับ เขามี mirror site อยู่ประมาณ2แห่งอันนี้ล่ม ข้อมูลนี้ก็ยังอยู่ ผมยังสงสัยว่าถ้าเกิดหน่วยราชการที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย เก็บข้อมูลทั้งประเทศอยู่ที่เดียวกัน แล้วมันหายวับไปกับตา จะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้า ทำอย่างที่ ผมกล่าวไว้ในตอนแรกว่า ถ้าแต่ละหน่วยงานทำระบบ vertical ของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมาเชื่อมต่อกัน ในระบบบล็อกเชน มันจะไม่มีศูนย์กลาง แล้วมันไม่จะมีความจำเป็นที่ต้องมีศูนย์กลาง เพราะว่าหน่วยราชการต่างๆ มันจะเชื่อมกัน ประชาชนเข้ามา search ได้หมด search engine ดีๆ ก็จะ search เจอครับ ก็อยากให้แก้ตรงส่วนนี้ครับ
จากที่ฟังทั้งสามท่านมาผมเห็นประเด็นหลายอย่าง จริงๆแล้วมองภาพจากที่การพูดคุยเสวนาวันนี้เนี่ยเราเห็นว่ามันน่าจะ จริงๆเราทำสามารถเป็น Smart City แล้วก็ Smart Government ได้เนาะเพียงแต่แค่ว่ามันยังมีหลายๆประเด็นเป็น issue ที่ในแง่ของทางภาครัฐเนี่ยจะต้อง นำมาพิจารณาเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะจาก pitch วันนี้ของเรานะคะที่เรา แสดงความคิดเห็นต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการ voice concern หรือว่าประเด็นที่อาจจะต้องหยิบยกขึ้นมา อะไรเป็นสิ่งที่ควรทำก่อนทำหลัง ทั้งในแง่ของอย่างที่คุณธีรพลบอกก็คือในเรื่องของ ตัวโครงสร้าง infrastructure ตัวเทคโนโลยีที่ใช้ mindset แล้วก็ political view ของภาครัฐเอง ทั้งในมุมของอาจารย์หญิงในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย วิธีคิด mindset ในการ enforce ตัวกฎหมาย แล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีหรือว่าการปรับใช้เทคโนโลยีแล้วก็วิธีการ นำความคิดเนี่ยมาใช้จริงในทางด้านการใช้เรื่อง data การใช้เรื่อง นำหลักการต่างๆ มาทำให้เกิดความชัดเจนอย่างที่ดร.ณภัทรบอกก็ หวังว่าการพูดคุยวันนี้จะช่วยอย่างน้อยในจุดประกายเป็นประเด็นให้ท่านผู้ฟังนะคะที่เข้าร่วมเสวนาวันนี้เนี่ยได้นำไปต่อยอดคิดต่อนะคะแล้วก็อาจจะช่วยในการที่ voice อะไรออกไปทำให้ในแง่ของสังคมเนี่ยได้เห็นประเด็นมากขึ้นว่าเราจะไปสู่ ไม่ใช่แค่เมืองที่อัจฉริยะที่แค่มีสัญญาณไฟจราจรที่อัตโนมัติ แต่เราไปถึงจุดที่ เป็น data governance เป็น open government เป็นประเทศที่เรา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างแท้จริง